สวัสดีครับ SCM Update คลิปนี้ครับเราไปอยู่กับข่าวของ Intel นะครับนั่นก็คือเป็นตัว Intel Gen 12 นั่นเองนะครับก็จากบทความนะครับของ Tom Hardware นะครับได้มีการยืนยันแล้วนะครับว่า Intel เนี่ยกำลังจะเลิกผลิตชิป Gen 12 นะครับนั่นก็คือเป็นตัว Alder Lake นั่นเองนะครับก็ไล่ตั้งแต่ในส่วนของตัว Cerelon นะครับ Pentium นะครับไปจนถึงตัว Core i9 นะครับก็ซีรีส์ที่เป็น Mobile Series เนี่ยเขาก็จะยกเลิกการผลิตนะครับยกเว้นในส่วนตัว HX Series นะครับก็ยังคงผลิตอยู่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาใส่กับรุ่นไหนมานะครับถ้าไม่ใช่ซีรีส์ gaming นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมลองไปส่องๆดูก็น้อยรุ่นเหมือนกันที่ใส่มาให้ยกเว้นที่เป็นSKU เก่าๆนะครับก็ยังคงเห็นอยู่สำหรับ Gen 12 ที่เป็น HX Series นะครับก็ในส่วนตัว Intel เนี่ยเขาจะหยุดผลิตนะครับ Alder Lake นะครับตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนปี 25 นะครับแล้วก็มีการจัดส่งครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ประมาณสักเดือนตุลาปี 25 เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการเลื่อนนะครับไปจนถึงประมาณสักเดือนมกราคมปี 26 นะครับก็พูดได้ง่ายเลยนะครับว่าเขาจะจัดส่งครั้งสุดท้ายเนี่ยประมาณสักช่วงเดือนมกราคมปี 26 นะครับแล้วก็ทาง Tom Hardware นะครับก็ได้มีการระบุเพิ่มอีกด้วยนะครับว่า CPU รุ่นใหม่ๆเนี่ยอย่าง Gen 13 Raptor Lake นะครับแล้วก็รุ่นที่กำลังจะมานะอย่าง Alder Lake H Series นะครับแล้วก็ Alder Lake HX Series เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าจะมาแทนซีรีส์ Gen 12 นะครับแต่ว่า Gen 13 เนี่ยก็น่าจะยังมีเห็นอยู่ใน SKU รุ่นใหม่ๆนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าเลิกผลิตตาม Gen 12 ไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับหลักๆแล้วเขาก็ยังคงผลิตอยู่นะครับสำหรับซีรีส์ Gen 13 นะครับเอาจริงๆผมว่า Gen 12 เนี่ยก็ยังเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับในต้นปี 25 แบบนี้นะครับแต่ก็ต้องยอมรับกันจริงๆแหละว่า Gen 12 เนี่ยมันก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็น Gen ที่ให้บารมีของ Intel เลยก็ว่าได้นะสำหรับ Gen 12 นะครับอันนี้คือความรู้สึกผมนะครับเพราะว่า Gen 12 เนี่ยในหลายๆรุ่นในหลายๆแบรนด์ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีเหมือนกันนะครับก็สำหรับใครนะครับที่เล็งนะครับจะซื้อโน้ตบุ๊ก Gen 12 อยู่นะครับก็อาจจะต้องรีบนิดนึงแล้วนะครับเพราะว่าทาง Intel เขาก็กำลังจะเลิกผลิตกันแล้วนะครับก็ถ้าถามผมเนี่ยผมก็มองว่ายังเป็นรุ่นที่น่าสนใจอยู่นะครับช่วง rate ประมาณสัก 1,690 ถึง 179 อะไรประมาณนี้นะครับก็ยังน่าสนใจอันนี้ยังไม่ได้รวมในเรื่องของโค้ดลดต่างๆถ้าเกิดเราได้โค้ดลดเนี่ยก็ราคาก็จะดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับก็ลองพิจารณาเพิ่มเติมกันดูนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่จะซื้อก็ต้องรีบนิดนึงแล้วสำหรับ Gen 12 นะครับก็สำหรับ SCM Update คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมแจ็ค Dimension เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ